เอาเลย
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำวิธีการมาแนะนำวิธีการร้อยร้อยด้ายจักรโพ้งสี่เส้นกระเป๋าหิ้วนะครับ ผมแนะนำเส้นที่หนึ่งก่อนนะครับ เส้นสีเขียวนะครับ ก็ลงมานี้นะครับ มานี้ มานี้ แล้วก็มานี้ แล้วก็มาเข้าชิงนะครับ พอเข้าชิงเสร็จปุ๊บ มันก็จะออกจากชิงมานะครับ มาชิงมาแล้วก็มาเข้ารูนี้ แล้วมารูนี้ แล้วก็พอมารูนี้เราก็จะเข้าเกี่ยวตรงนี้นะครับ เกี่ยวตรงนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็มันจะมีมาเกี่ยวตรงนี้เห็นไหมครับ เกี่ยวตรงนี้ พอเกี่ยวตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่นะครับ มาเกี่ยวตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็เราก็จะเข้าปลายตะขอเลยนะครับ ปลายตะขอนะครับ เห็นไหมครับ นี่ปลายตะขอเอาเป็นว่าเสร็จเส้นนี้แล้วนะครับ ต่อไปเส้นที่สองนะครับ ก็คือมาจากที่เดิมนะครับ ลงมานะครับ ลงมารูนี้ มารูนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยรูนี้ แล้วก็มาเข้าชิงเหมือนเดิมนะครับ พอเข้าชิงเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาตัวนี้ นะครับ แล้วก็ลงมารูนี้นะครับ มารูนี้นะครับ เนี่ย ลงมารูนี้เสร็จแล้วก็มามาเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ ไม่ได้เป็นรูเป็นใช้เกี่ยวเอา แล้วก็เข้ามารูนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มารูนี้นะครับ พอมารูนี้ปุ๊บก็ไปที่ปลายตะขอเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ปลายตะขอเลยนะครับ ก็เป็นว่าเสร็จเส้นนี้นะครับ เสร็จเส้นนี้ต่อไปเส้นเส้นเส้นที่จะร้อยเข็มนะครับ ก็คือเข้ารูนี้นะครับ อ่า มารูนี้เหมือนกันนะครับ ลงมานี่เหมือนกันนะครับ เข้าชิงเหมือนกันนะครับ พอเข้าชิงออกจากชิงที่ปุ๊บ ก็มาเข้ารูนี้นะครับ เอาเส้นด้ายมันก็จะลงมานะครับ ลงมาปุ๊บ เรามาจากชิงปุ๊บมันจะโค้งเข้าตัวนี้นะครับ เข้าลงมาอยู่ตรงนี้ พอออกจากตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็มาเข้านี้นะครับ ไล่มาสีเขียวนะครับ เข้ามารูนี้ พอเข้ามารูนี้ปุ๊บก็มาร้อยเข็มเลยนะครับ ร้อยเข็มในด้านขวามือนะครับ ร้อยเข็มในด้านขวามือต่อไปเส้นที่อ่าเป็นสีส้มนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลงมานะครับ ลงมาแล้วก็มาตามรูนี้นะครับ แล้วก็มาผ่านรูนี้ แล้วก็มาเข้าชิง พอออกจากชิงปุ๊บก็พาดมาตรงนี้เลยนะครับ พาดมาตรงนี้ปุ๊บมันก็จะหล่นมาแล้วก็มาพาดตรงนี้ต่อเลยนะครับ พาดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ พาดตรงนี้ลงมาตรงนี้นะครับ พอลงมาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ลงมาที่รูนี้รูหัวเข็มนะครับ พอลงมาที่รูหัวเข็มปุ๊บก็มาเข้าเข็ม ก็เป็นว่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำการการโพ้งเบื้องต้นให้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเอ่อลูกค้าลูกค้าต้อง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 ทำตามที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือ เวลาหมุนหัวจักรเดี๋ยวลูกค้าต้องหมุนมาด้านหน้าทุกครั้งนะครับ ทุกกรณีเลยนะครับห้ามหมุนไปข้างหลังนะครับ ให้ลูกค้าหมุนมาข้างหน้าอย่างนี้นะครับ ถ้าจากอุตสาหกรรมมันจะหมุนไปข้างหลัง แต่ถ้าจากโพ้งกระเป๋าหิ้วเนี่ยมันจะหมุนมาข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ต้องแนะนำที่สำคัญมากเลยคือเวลาเราโพ้งเนี่ย เราโพ้งไปอย่างนี้นะครับ ถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าโพ้งหมดผ้าแล้วถ้าลูกค้าลูกค้าต้องดึงนะครับ ลูกค้าต้องมีการดึงแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าไม่ดึงเนี้ยด้ายมันจะด้ายมันจะเป็นกระจุกกระจุกนะครับ ลูกค้าต้องดึงนะครับ ดึงดึงไม่ต้องดึงแรงนะครับ แค่แค่ประคองประคองเนี่ยลูกค้าจะเหยียบยังไงก็ได้ มันก็จะไม่พันไม่ขาดไม่หลุดนะครับ แต่ลูกค้าต้องดึง ถ้าลูกค้าไม่ดึงเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะพัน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 อยู่ตรงเนี้ยแล้วจะทำให้ตะขอมันหักทำให้เข็มมันหักทำทุกอย่างนะครับ มันจะมีปัญหาถ้าเราไม่ดึงนะครับ แต่ดึงเนี่ยไม่ต้องดึงแรงนะครับ ดึงเบาๆนะครับ ดึงออกเบาๆนะครับ ในกรณีที่ไม่มีผ้านะครับ ต้องดึงเบาๆ แต่ว่าถ้ามีผ้าแล้วไม่ต้องดึงเนี่ยผมจะเอาผ้าเข้าให้ดูนะครับ ถ้ามีผ้าไม่ต้องดึงนะครับ ก็อย่างเงี้ย ก็ก็ก็อย่างนี้นะครับ ถ้าเรามีผ้าเราไม่ต้องดึงนะครับ ก็โค้งปกติ จากโค้งกระเป๋าหิ้วนี้ไม่ต้องเร็ว ไม่ต้องเร็วมากนะครับ มันเป็นมันไม่ใช่จากอุตสาหกรรม มันก็จะไปอย่างเงี้ยอ่ะโค้งออกมาแล้วก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือผ้ามันบางนะครับ มันระบายมันคนละสี มันก็เลยดูแล้วมันมันมันอาจจะ อ่าไม่สวยสักเท่าไหร่มีหรือว่ามีด้ายแลบมีด้ายอะไรเนี่ย กรณีที่เราโค้งเนี่ยนะครับ ถ้ามันเลยนี้ต้องมีต้องมีดึงนะครับ ดึงเบาๆไม่ต้องดึงแรง ถ้าเราไม่ดึงเนี่ย ถ้าเราดึงแล้วเราเหยียบไปยังไงก็ไม่เป็นไรครับ เข็มไม่หักไม่พันไม่เป็นกระจุก แต่ถ้าเราไม่ดึงเมื่อไหร่เนี่ย เป็นกระจุกทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองไม่ดึงเห็นไหมครับ เป็นกระจุกแล้วเห็นไหมครับ เป็นกระจุกแล้วไม่ไปแล้วเห็นไหมพอไม่ไปอย่างนี้ทำให้ด้ายมันขาด เข็มมันหัก ตะขอมันหัก เพราะนั้นมันต้องดึง อันนี้ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับสำคัญอันดับอันดับต้นๆเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะมาแนะนำวิธีการปรับ ตะเข็บให้เล็กลง ปรับถี่ปรับห่างอีกคลิปหนึ่งนะครับ ลูกค้าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผม